Chapter นี้จะพาเพื่อนใหม่มาแนะนำตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราปล่อยเพื่อนมาคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจมาก หวังว่าจะยังไม่เบื่อคอนเทนต์เกี่ยวกับคันจิกันนะครับ กับซีรีส์นี้เลย คันจิ JLPT ครั้งนี้อ้ายมา 3 คนเลย 350 คันจิ JLPT N3 550 คันจิ JLPT N2 แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดนะครับ 800 คันจิ JLPT N1 ที่สำคัญนะครับใน chapter นี้เรามีข้อมูลลับข้อมูลพิเศษที่ไม่เคยบอกใน chapter ที่แล้วมาบอกกันด้วยนะ แต่จะเป็นข้อมูลอะไรรอเลย เพื่อเป็นการเกาะติดสถานการณ์หนังสือใหม่แบบนี้นะครับจากสำนักพิมพ์ภาษาและวัฒนธรรม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง TPA Official แล้วก็รายการ readership ไปด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตหนังสือใหม่ๆนะครับก่อนเขาก่อนใครก่อนอเมริกาไปเลย เดี๋ยวเรามา recap นะครับเนื้อหาของทั้ง 3 เล่มในซีรีส์นี้ไปพร้อมๆกันเร็วๆเลยแล้วกันเนาะก่อนอื่นเลยซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์แนวเตรียมสอบวัดระดับนะครับก็จะเน้นไปที่ part ของความรู้ตัวภาษาเรื่องของตัวอักษรแล้วก็คำศัพท์ ในที่นี้ก็คือรวมคันจิด้วยนะเป็น part สำหรับโกยคะแนนนะครับรู้มากจำได้มากก็ได้คะแนนมากไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ตัวเลขที่เห็นในหน้าปกนี้นะครับก็คือมันจะเป็นจำนวนคันจิที่มีอยู่ในแต่ละเล่มนะเฉพาะคันจิตัวเดี่ยวๆนะครับไม่นับรวมคำศัพท์คันจินะเท่ากับว่าถ้าอ่านครบทั้ง 3 เล่มนี้นะครับก็จะได้คันจิเท่ากับ 350 บวก 550 บวก 800 1,700 ตัวเลยเหรอพี่ แต่นี่ว่าถ้าเกิดอ่านครบ 3 เล่มจริงๆ น่าจะเป็นบ้าไปก่อน ไม่รักจริงนี่ทำไม่ได้ ถึงจะไม่ชอบคันจินะครับ แต่ก็อยากจะให้มีสะสมกันไว้ เพราะว่าหน้าปกนี่สวยงามมาก แล้วก็สีสันก็คือเปรี้ยวราดมากอ๋อที่สำคัญมีแค่ 3 ระดับนี้เท่านั้นนะครับสำหรับระดับต้น 2 ระดับก็ไปหาซีรีส์อื่นอ่านเอานะครับ พูดจริงไม่ได้ประชด แล้วคำถามนี้ก็ต้องมาด้วย 3 เล่มนี้มีคันจิซ้ำกันหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ซ้ำจ้ะ <laughs> ฉ่ำแตกแตน เนื้อหาด้านในเล่มนะครับ อันนี้พูดรวบไปได้เลยเพราะว่านางเหมือนกันทั้งซีรีส์เลย ส่วนแรกนะครับจะมีการย้อนเวลาให้ก็คือจะเป็นการทบทวนคันจิในระดับก่อนหน้านี้ N3 จะทบทวนคันจิของ N4 N5 N2 จะทบทวนคันจิของ N3 แล้วก็ N1 จะทบทวนคันจิของ N2 จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงของคันจินะครับ ในแต่ละหน้าเนี่ยก็จะมีคันจิอยู่ 3 ตัว แล้วแต่ละตัวประกอบด้วยอะไรบ้าง หมายเลขคันจิ คันจิหลักพร้อมช่องสำหรับติ๊กว่าจำได้แล้วนะงี้ ตัวอย่างคันจิที่พิมพ์ด้วยฟอนต์ที่แตกต่างกัน ลำดับขีด เสียงคุณ เสียงอ่านแบบญี่ปุ่น สะกดด้วยฮิรางานะ พร้อมด้วยตัวอย่างคำศัพท์คันจิ เสียงอง เสียงอ่านแบบจีน สะกดด้วยคาตาคานะ พร้อมตัวอย่างคำศัพท์คันจิ และคันจิอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ คันจิตรงนี้จะไม่ข้ามระดับกันนะครับ จะวนกันอยู่ในเล่มนั่นแหละ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตกันนะครับ ก็คือว่าเสียงอ่านคันจิหรือว่าฟูริงานะเนี่ยมันจะมี2สี ถ้าเห็นสีแดงแปลว่าเป็นเสียงอ่านที่จะต้องจำ แต่ถ้าเห็นสีดำแปลว่าเป็นเสียงอ่านที่ยังไม่ต้องจำก็ได้ ซึ่งระบบ2สีนี้นะครับก็จะมีให้เห็นบ่อยๆอยู่ในระดับ N3 นะ แต่ว่าระดับ N1 กับระดับ N2 เนี่ย <laughs> บอกเลยว่าแดงทั้งเล่ม แดงทั้งเล่มแปลว่าอะไร แปลว่าก็ต้องจำให้ได้ทั้งหมดยังไงล่ะ จะมีหลุดมาก็น้อยโคตรๆอย่าพยายามเลย หลักๆเนื้อหามันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ท้ายเล่มก็จะมีดัชนีให้ตามปกติสำหรับการค้นหาที่ง่ายยิ่งขึ้น อีกประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในระหว่างที่เรียนไปแต่ละช่วงเนี่ยนะครับ มันจะมีแบบฝึกหัดคั่นให้ทำเป็นช่วงๆ เป็นแบบฝึกหัดออนไลน์นะครับที่เรียกว่า Web Drill สามารถทำได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์แล้วก็บนโทรศัพท์มือถือนะครับ แค่สแกน QR code ก็สามารถทำได้เลยคร่าวๆเลยคือแบบฝึกหัดแต่ละชุดนะครับจะมี 4 มนได แล้วในแต่ละมนไดก็จะมีทั้งหมด 10 ข้อ เท่ากับว่าใน 1 ชุดนะครับจะมีทั้งหมด 40 ข้อ ซึ่ง N1 เนี่ยมีแบบฝึกหัดถึง 10 ชุด คุณพระคุณเจ้าช่วยเยอะโคตร อีกประเด็นหนึ่งยิบๆย่อยๆนะครับที่อยากจะให้ทุกคนสังเกตกันก็คือว่าในหนังสือนะครับตรงที่มุมขวาของแต่ละเล่มนะครับมันจะมีน้องนกฮูกอยู่น้องนกอยู่ข้างพี่ตานี่แหละนะครับถ้าเรากรีดหนังสือเร็วๆน้องนกฮูกก็จะกลายเป็น live action ขึ้นมา แค่นี้แหละ อ่ะพูดถึงเรื่องข้อมูลลับที่ไม่ได้บอกใน chapter ที่แล้วนะครับก็คือว่าซีรีส์นี้มีเสียงให้ฟังด้วยนะจ๊ะ ฟังฟรีได้เลยนะครับที่ tpadigihub.com งงใช่ไหมว่าหนังสือติวคันจิมันจะมีเสียงอ่านอะไรให้ฟัง มันก็คือเสียงอ่านคำศัพท์คันจิที่มีอยู่ในเล่มนั่นแหละ แต่ที่น่าเสียดายก็คือเสียงประกอบที่ว่านี้นะครับมีเฉพาะใน N3 แล้วก็ N2 เท่านั้น N1 ไม่มีจ้ะ นี่ว่าคำมันเยอะนางทำไม่ทันแหงเลยใครที่มีหนังสือในมือแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไปใช้สื่อการเรียนพวกนี้ด้วยแล้วกันนะครับทั้ง Web Drill แล้วก็เสียงประกอบหนังสือนะเอาให้คุ้มมาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้จะออกมาในช่วงที่ใกล้กับการสอบ JLPT กันอีกแล้วนะครับในเวลากระชั้นชิดแบบนี้นะมันก็ต้องใช้ทางลัดต้องใช้ตัวช่วยแบบซีรีส์คันจิ JLPT แบบนี้แหละเอาเนื้อเนื้อเน้นๆไม่ต้องลีลามากส่วนใครที่ยังไม่ได้สอบรอบนี้นะครับก็สามารถอ่านทบทวนไปได้เรื่อยๆได้เลยซีรีส์นี้เขาจะเน้นเรื่องของการเพิ่มคลังคันจิเพิ่มคลังคำศัพท์แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดกันจุกๆนะครับเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปลงสู่สนามสอบกันจริงๆนะครับทุกค น เนื่องจากว่าเป็นซีรีส์ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ ตามร้านหนังสือทั่วไป หรือว่าจะมาหาซื้อกับเราก็ได้นะครับ ที่ศูนย์หนังสือสสททั้ง 2 สาขาเลยนะครับ สุขุมวิท 29 แล้วก็พัฒนาการ 18 นะครับ หรือสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ไปเลยก็ได้นะครับ ที่ tpabook.com ในส่วนของ Shopee นะครับ Shopee ก็มีแน่นอนนะครับ เข้าไปค้นหาร้านค้า TPA Book Center นะครับ ก็จะเจอกับร้านค้า Official ของทางสำนักพิมพ์ภาษาและวัฒนธรรมอยู่ในนั้นเลยนะครับ ในส่วนของ Lazada เช่นกัน Lazada นะครับ เข้าไปค้นหาร้านค้า TPA Book นะ ก็จะเจอกับร้านค้า Official ของเราในนั้นเช่นกันจ้า หนังสือออกใหม่เราจะได้รู้ก่อนใครนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดียของทางสำนักพิมพ์ด้วยแล้วกันนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TPA Press Instagram @TPAPress หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ tpapress.com สำหรับใครที่อยากจะดูรายการ readership ย้อนหลังนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ YouTube ของเรานะครับ ที่ช่อง TPA Official นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารติดตามหนังสืออัปเดตแบบนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับซีรีส์คันจิ JLPT ทั้ง 3 ระดับนี้ไว้กับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ chapter นี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ และเดี๋ยวใน chapter หน้าจะเป็นหนังสือหรือว่าจะเป็นอะไรก็มารอดูกันแล้วกันนะครับ ผมว่าจะมีอะไรมารีวิวกันอีกนะครับสำหรับ chapter นี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ